จริงก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นแฟนคลับนะครับของทั้งสองวงนะครับ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็โตมากับเพลงของพี่ๆวงโปเตโต้แต่เราเนี่ยก็จะไม่ยอมแก่กันพี่ พอเราโตมาเนี่ยเราก็ต้องฟังเพลงเด็ก Gen Z ไง แล้วก็ฟัง Only Monday อะไรเงี้ย แล้วก็มันต้อง connect กัน แล้วก็ Music Connection นะก็โปเตโต้กับ Only Monday นะครับเขาก็จะรวมทุก gen เข้าด้วยกันนะครับ โดยมีเราเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นในการเชื่อม gen นะครับ ใช่ครับ อืม
รู้สึกอย่างเวลาเราอกหักเราจะขอเพลงอะไรถ้าโปเตโต้
คือจริงๆทุกเพลงเนี่ยมันจะเป็นแบบ moment ดีๆนะครับในชีวิตของเราพี่จริงๆ ขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ผูกพันมากับผมนะเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วเวลาเราประกวดร้องเพลงเราก็ร้องเพลงนี้ เคยจัดรายการ โอ ไอ ซี อยู่กันมา เจ็ดแปด ปี รายการเลิกตอนร้องไห้กันเราก็ร้องเพลงนี้นะครับเพลงของ Only Monday เวลาแบบ feel รู้สึกอกหัก ก็จะมีเพลงเพลงนี้หรือแอบชอบใครก็เพลงเพลงนี้อะไรเงี้ยพี่ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ของทั้งสองวงครับใช่ครับ
แล้วถ้าจะส่งเพลงให้เพื่อนอยากส่งเพลงอะไรให้เพื่อนของโปเตโต้
ส่งเพลงให้เพื่อนจะเอาแบบถ้าเพื่อนรู้สึกไง อยากรู้ก่อนอ่า เพื่อนรู้สึกยังไง
เฮิร์ต
เพื่อน hurt โอ้โห รักแท้ดูแลไม่ได้อ่าเพราะบางคนมันมีรักแท้อยู่แล้วไง
อ่าอันนี้เพื่อน
แต่มันดูแลไม่ได้
อันนี้เพื่อน
อันนี้ตัวเอง อันนี้เพื่อนนี่แกล้ง นี่เพื่อนนี่เพื่อนนี่แกล้งนี่แกล้งใช่พี่
เพื่อนเพื่อนเออแล้วถ้าเพื่อนมีความรักครั้งใหม่เรา
เพื่อนเพื่อนมีความรักครั้งใหม่ก็ขอบคุณที่รักกันจริงๆก็ได้ ขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันเป็นเพลงที่มีผมใช้กับพี่ก็ได้นะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่รักผมไง อ่าเวลาผมพูดอะไรไม่ดี พี่ก็ตัดทิ้งให้ อ่า ถูกไหมล่ะ
อ่าตัดออกอากาศ
เอาตลอดอากาศนะ ตัดออกไม่ไม่แต่ว่าพี่ๆก็น่ารักกับผมไง อ่าพี่ๆนักข่าวก็น่ารักกับผมขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ใช้ได้ อ่าขอบคุณที่รักกันใช่ครับพี่
แล้วเพลงความรู้สึกตัวเองตอนนี้ล่ะถ้าให้ตัวเอง
จริงๆจริงๆความรู้สึกของตัวเองตอนนี้เป็นทั้งคู่เลยพี่ก็ทั้งเพลงนี้แหละครับทั้งขอบคุณที่รักกันแล้วก็บรรยากาศนะครับก็เหมือนใน ที วี ซี นะครับเพราะว่าเขาเอาเพลงเนี่ยมาทำเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันพิเศษนะครับโปเตโต้กับ Only Monday บรรยากาศกับขอบคุณที่รักกัน แล้วก็ช่วงนี้ปลายปีละ สองเพลงนี้ก็เหมาะเพราะว่ามีแบบ festival เยอะไงใช่ใช่ครับพี่
อันนี้กี้ฝากเพราะเราเป็น gen อยู่ตรงกลางระหว่าง gen โปเตโต้แล้วก็
ครับ
gen โอลี่มันเดย์
ครับ ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่มี gen อยู่แล้วถ้าเกิดเพลงนะครับ เพราะว่า Music Connection นะครับ เพลงก็สามารถเชื่อมต่อนะครับ ทุก gen เข้าด้วยกันได้อยู่แล้วเหมือนผมผมก็สามารถฟังเพลงรุ่นแม่ได้ แม่ก็สามารถฟังเพลงเด็ก Gen Z ได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเนี่ยช้างเติมเต็มทุกจังหวะดนตรี ช้างเติมเต็มครับเพื่อนนะครับ ก็ Facebook TikTok ช้างเวิลด์นะครับ
อ่าในฐานะเราเป็นคนใต้เป็นไงบ้างกับกับข่าวที่เห็น
โอ้โอ้โหในฐานะเป็นคนใต้ใช่ไหมครับ จริง ๆ ผมเป็นคนนคร แต่ผมกับผูกผูกพันกับเอ่อสงขลานะครับเพราะว่าและก้อนเนี่ยเคยมีบ้านอยู่หาดใหญ่ เห็นข้าวนี่ก็ใจให้นะพี่เพราะว่าเวลาดู TikTok ดู Facebook ทุกวันนี้เห็นแต่ข้าวน้ำท่วม แล้วแต่ละบ้านนั้นเข้าหน้าเข้าหน้าสงสารจริง ๆ บางบ้านแบบข้อตัวนะคุณยายคุณยาติดอยู่ในบ้านหรือว่ามีม้ามีแมว เห็นคนร้องไห้อะไรแบบนี้ ก็รู้สึกแบบ อยากให้น้ำมันลดลงสักทีก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องชาวใต้นะครับแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์พนีเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกอุ่นใจบางอย่างนะครับที่คนไทยเนี่ยรักกันนะเห็นไหมเวลาเกิดอะไรขึ้นนะทางไม่ใช่คนในวงการอย่างเดียวนะทางพี่ๆเพื่อนๆคนในวงการเนี่ยเขาก็พยายามทำอะไรก็ได้ให้ช่วยแบบพี่น้องคนใต้ใช่ครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกน้อยที่เรา
ไม่จริงๆอะผมอะเป็นเด็กใต้พี่หาดใหญ่เนี่ยเคยท่วมหลายครั้งแล้ว แต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดเพราะว่าหาดใหญ่เขาเป็นแอ่งกระทะครับพี่ใช่ครับแต่ครั้งเนี้ยหนักที่สุดหนักแบบหนักมากครับพี่
พอเห็นความร่วม
ช่วยได้ตอนนี้ก็คือจริงๆอ่ะเพจเอ่อเพจ Facebook ผมอ่ะอันนี้ก็จะคอยแบบเป็นกระบอกเสียงแล้วพี่บอกใครต้องการความช่วยเหลืออะไรครับพี่จะมีแอดมินคอยมอนิเตอร์นะครับแล้วก็โพสต์ตลอดทั้งวันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้กำลังคุยกับคุณแจ็คแฟนฉันอยู่ว่าเราจะซื้อของไปบริจาคกันนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็ขอน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างแล้ว ก็เดี๋ยวจะเอาน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเนี่ยส่งไปให้พี่น้องชาวปากใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นสงขลาหาดใหญ่สะเดาสตูลอะไรเงี้ยพี่
จะมีลงพื้นที่
ใช่ใช่ครับลงพื้นที่อาจจะกลัวลงเป็นภาระเขาพี่ตอนเนี้ยจริงๆอยากไปนะพี่แต่กลัวไปแล้วไปเป็นภาระเขาเพราะเราก็ไม่ได้มีความสามารถในการช่วยเหลืออะไรนะพี่
ในฐานะคนใต้เห็นความช่วยเหลือเห็นการเข้าความ
ครับ ครับ
ทางภาครัฐเนี่ย
ครับ
มันทั่วถึงไหมสำหรับ
จริงๆตอนนี้มันก็ยังมันก็ยังไม่มันก็ยังไม่ถั่วทึ่งนะครับเพราะว่าเวลาดูเนี่ยบางทีพอช่วย พี่น้องเขาออกมาแล้วก็ไม่รู้เอาเข้าไปไหวไหน อ่าออกมาว่างไว้ตรงสะพานก็ยังไม่มีคนไปรับถ้าสำหรับผมผมก็ว่าตอนนี้คนยังหน่อยไปนะครับแล้วก็ยังไม่ถั่วทึ่งก็ต้องต้องมีการจัดการทีนี้ว่านี้นะผมว่านะอืม
หวัง
แหล่งใต้เลยทีนี้
อยากฝากภาครัฐยังไงบ้าง
ครับ อ๋ออ๋อโอเค
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝากให้กำลังใจชาวใต้
ได้ ได้ครับครับก็ข้อเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวใต้ ทุกคนนะครับเห็นแล้วก็ฮอดอู้จริงๆนะครับข้อให้นำรถไวๆนะครับแล้วก็ข้อให้ทุกคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือให้พวกพี่ทุกคนนะครับปลอดภัยครับผม
สุดท้ายวันนี้มัน
อย่างที่เมื่อกี้เราเราคิดว่าเราจะฝากเอ่อช่วยไปผ่านหน่วยงานไหนคะ
ครับ ก็เมื่อกี้คุยกับคุณแจ็คแฟนฉันมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซื้อของนะครับแล้วก็ไปบริจาคนะครับเดี๋ยวก็จะมีการขอแบบพวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ยครับพี่แล้วก็มีหลายคนนะครับที่ติดต่อมานะครับเดี๋ยวก็จะดูกันว่าช่วยยังไงได้มั่งครับ
แต่ว่าพี่นิกกี้ยังไม่โดนผลกระทบอะไรเนาะ
อะไรครับพี่
ที่บ้านบ้านภาคใต้มีโดน
ของของของผมพี่น้องผมย้ายมากรุงเทพหมดแล้วครับพี่ใช่ครับไม่ย้ายย้ายมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ผมมาอยู่กรุงเทพยี่สิบกว่าปีแล้วครับพี่ไม่ผมไม่มีญาติแล้วครับ อืม ใช่ครับ
โอเคไหม วันนี้มาเจอเพื่อนวันนี้มาเจอเพื่อน
ได้ ครับครับ
วันนี้มาเจอเพื่อน
วันนี้มาเจอเพื่อนมาเจอแจ็คแจ็คแฟนฉันไง
อะไรให้หมดไล่ให้หมด
มีใครบ้าง
มีใครบ้าง
เจอแจ็คแฟนฉัน
ก็เติมเต็มคำว่าเพื่อนเพื่อนเรามีใครบ้างวันนี้
โอ้เพื่อนเราทุกคนเป็นเพื่อนเราหมด ทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดโปเตโต้โอลี่บันเดย์แจ็คแฟนฉัน ลีซอ
มันมีใครบ้าง
แก๊งสาวๆก็เพื่อนเรา
ใครบ้าง
ก็เพื่อนเราไม่แต่อีกคนยังไม่ได้เจอ
อ๋อ
อีกคนยังไม่มาเพราะว่าคนอื่นเขามาแต่งหน้าที่นี่
อ่า อ่า
อีกคนนึงเขาแต่งหน้ามาจากบ้าน ถ้าขาดพี่ก็รู้ว่าใครเขาเขาเขายังไม่มา
ไม่งั้นไม่งั้นคนนั้นยังไม่มาเราอยากให้เพลงอะไรของเขา
เขายังไม่มา
อยากให้เพลงอะไรเขาโปเตโต้เพลงของโปเตโต้สำหรับเพื่อนคนนี้
เพื่อนคนนี้เชื่อมเจนเหรอ
เออ
ก็จริงๆขอบคุณที่รักกันก็ให้ได้ เพราะว่าคำว่าขอบคุณที่รักกันเนี่ยมันสามารถรักได้หลายรูปแบบนะพี่ถูกไหมล่ะแบบคนรักแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อน
อ่า
เพียงแต่เราเป็นแบบมีจิตไมตรีต่อกันอะขอบคุณที่รักกันเนี่ยก็ให้ได้
อ่า
ใช่
เราเราเราอยากมอบเป็นเพลงหรืออยากจะร้องให้เขาฟัง
มอบดีกว่าถ้าร้องเดี๋ยวเพี้ยน <laughs> ใช่พี่ มอบต่อพี่ ไม่เก่งพี่เพราะยังไม่เจอ
ถ้าเจอเราเจอเราเจอ
ยังยังไม่เจอเลยนี่เรื่องจริงแล้วก็ยังไม่ได้คุยด้วยพี่ ยังไม่ได้คุยเจอเจอได้เพราะว่าหกฉากก็เจอประจำ หกฉากก็เจอทุกเดือน
แสดงว่าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเห็นว่าทักกันถูกไหม
อะไรนะพี่
มีโอกาสที่จะเห็นว่า
พี่ไม่เห็นหรอกผมอยู่ด้านใน พี่อยู่ด้านนอกยกเว้นพี่พี่เข้าไป ใช่ใช่ ใช่ใช่พี่ครับอืม
ก็คือจะไม่ได้เจอตอนทักกันเหรอ
โอเคไหมครับ อะไรครับพี่
จะไม่ได้เห็นตอนทักกันเหรอ
พี่ก็เอาถ้าพี่เข้าไปในงานไหมล่ะ อ่าถ้าเข้ากันไม่แน่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ต้องดูก่อนไม่รู้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากแจ็คถ่ายแจ็คอยู่ตรงนี้
อ่าได้
ฝากแจ็คถ่าย
ได้พี่ต้องดูไม่รู้เขาทักผมไหมนะทักอะไรทักแหละ
ใช่ เออ
ทัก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 พี่ ครับขอบคุณนะครับพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ